ยังอยู่ในความเสียใจของจุฬาราชมนตรีนะคะ ซึ่งชาวมุสลิมจังหวัดยะลาเมื่อวานนี้นะคะ ก็ได้มีการละหมาดฆออิบจุฬาราชมนตรี ที่มัสยิดกลางจังหวัดยะลา นายฮะยีมุฮัมมัดซากีอับดุลรอเซะ คอเต็บประจำมัสยิดกลางประจำจังหวัดยะลา พร้อมด้วยคณะกรรมการผู้นำศาสนาและชาวมุสลิมในพื้นที่จังหวัดยะลาได้ร่วมกันละหมาดฆออิบหลังละหมาดซุฮรีเพื่อละหมาดขอพรแด่ท่านจุฬาราชมนตรี หลังจากถึงแก่อนิจกรรมของนายอาซิสพิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรีคนที่ 18 เมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2566 ซึ่งทางสำนักงานจุฬาราชมนตรีรวมไปถึงคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดยะลา ได้เชิญพี่น้องมุสลิมจังหวัดยะลาร่วมละหมาดฆออิบละหมาดขอพรให้แก่จุฬาราชมนตรีอย่างพร้อมเพรียงกัน ด้านนายอับดุลเราะห์มานแวตัวแทนของมัสยิดกลางจังหวัดยะลา ได้กล่าวแสดงความรู้สึกเสียใจอย่างสุดซึ้งกับการจากไปของจุฬาราชมนตรี ในส่วนของพี่น้องในจังหวัดยะลาก็ได้แสดงความเสียใจกับการสูญเสียบุคคลสำคัญในครั้งนี้ จึงได้มีการรวมตัวกันเนื่องจากท่านอาซิสพิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรีได้ทำคุณประโยชน์แก่ชาวจังหวัดยะลาและพี่น้องชาวมุสลิมของประเทศไทยเป็นอย่างมาก